พอพูดแล้วมันดูแปลกๆอะแต่ว่าคือเราต้องรู้สรีระอะ
อืม
เราจะต้องไม่ควรจะอ้าแขนกว้างเกินไปเวลาจะกอดสามีของเราแฟนเราตัวแค่นี้เราอ้าซะมันก็เหมือนแบบเหมือนมีชู้ไงไม่รู้อะมัน
คือมันคือความคุ้นเคย
มันคือความเคยอะค่ะ
ผมชอบเขาเวลา จับไม่โกรธ
ไม่โกรธไม่โกรธ
หอมแก้มอะไรจับอะไรเขาไม่เขาไม่เคยโกรธเลยแล้วเขายิ่งยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกว่าเขา
และจากวันนั้นจนวันนี้คุณยังไม่เจอคนที่รู้สึกว่าเล่นแล้วเนียนขนาดนี้เลย
ถ้าถามว่าที่สุดผมก็ต้องบอกคนนี้
นั่นคือซูเปอร์สตาร์นะครับคุณป๋อณัฐวุฒิแต่คราวนี้ก็มาถึงอภิมหาซูเปอร์สตาร์เรียกว่าอะไรดี
เมกะสตาร์แล้วกัน
เมกะสตาร์พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์มาเยือนรายการเจาะใจครับ
ครับ
มาแบบเล่าหมดเปลือกไม่ว่าจะเป็นกระแสข่าวอะไรก็ตามรวมทั้งข่าวการเมืองด้วยจำได้ว่าวันนั้นบนเวทีเจาะใจนะครับนักข่าวแน่นไปหมดน้องๆนักเรียนนี่ต้องถูกเบียดไปนั่งข้าง
แน่นจริงๆพี่ดูแน่น
นักข่าว
ในประวัติศาสตร์
คางเกยขึ้นมาบนเวทีหมดนี่เลยครับ
ครับ
แล้วพอพอถ่ายรายการเสร็จปั๊บได้ลงข่าวหน้าหนึ่งเลย
ฮะและยังมีการเปิดตัวของพี่เบิร์ดนะฮะ
ครับ
แบบที่เรียกว่าเฉพาะเมกะสตาร์เท่านั้นที่ทำได้
ใช่ครับเราสองคนไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ครับ
กรี๊ดสนั่นฮะจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันครับ
ครับ
จ้าฉันมาแล้วจ้า ยืนอยู่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักที่ไม่ปูโอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า ยืนอยู่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักที่ไม่ปูโอ้แม่ยอดชู สัญญามันรักแท้แต่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ โอ้ เอ๊ะอะไรอะไรนะ โอ้ เป็นตอนที่มีแฟนเยอะที่สุดเลยพี่เบิร์ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่เจอกันกี่ปีจะสิบกว่าปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้โดยตลอด <laughs> แล้วผมยืนยันว่านี่จะเป็นอีกตอนหนึ่งที่ผมจะไม่ให้ภรรยาผมนั่งดูรายการนี้เด็ดขาดกรณีล่าสุดเลยที่มีกระแสข่าวเกิดขึ้นมา บอกว่าพี่เบิร์ดเนี่ยส่งน้ำไปให้กับผู้ชุมนุม
จริงๆแล้วข่าวเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะมาในวันสงกรานต์ปีปี
ปีที่
แล้ว
ปีที่แล้ว
ในวันนั้นน่ะพี่เบิร์ดสงกรานต์น่ะสาดน้ำมาให้เบิร์ดดูก็เห็นอะไรป่ะเล็กๆอ่ะ ทั้งโคตระเลยเล่นกันอยู่ในสระนั้นน่ะสาดน้ำอยู่ในสระ
ที่บ้านพี่
ที่บ้านพี่ เราก็เฮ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 กันเฮเสร็จปั๊บก็มีโทรศัพท์บอกว่าพี่เบิร์ดไปทำกิจกรรมเนี้ยไปแจกน้ำนะครับ
ส่งน้ำไปให้กับผู้ชุมนุมอ่ะ
ใช่ไปตรงไหนวะ ไปยังไงวะคือถ้าเกิดคนที่รู้จักพี่เบิร์ดอ่ะก็จะรู้ว่า ไม่มีทางจะไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยเพราะฉะนั้นไม่เคยได้ไปไหนกับใครเขาเลยอยู่ในบ้านเนี่ยสีเขียวจะเป็นกวางดาวอยู่แล้ว ไม่เคยไปไหนเลยครับโค้ชเข้าปากได้เลยนะครับว่าไม่เคยไปไหนกับใครเขาเลยและเบิร์ตไม่มีสีครับเบิร์ตจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีคนไทยที่รักพี่เบิร์ตอ่ะแฟนเพลงจะรู้เลยว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปในวงการเนี่ยการเมืองจะไม่ยุ่งเลย แต่พร้อมเสมอที่จะช่วยรัฐบาลไม่ว่าจะให้เราทำอะไรเราเป็นศิลปินเราเป็น artist เราเป็น หน้าที่ของผมคือร้องเพลง ผมเป็นนักร้องครับผมเป็นทำอย่างอื่นไม่เป็น
ครับ
ท่านผู้ชมครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวนะครับช่วงหน้าครับเรามีแบบ uncensored มาให้ดูด้วยครับ
โอ้
สักครู่ครับ
ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มไฮคลาสสี่กลิ่นสี่สไตล์น้ำหอมฝรั่งเศส กรุงศรีออโต้ผู้ให้บริการสินเชื่อยานยนต์ครบวงจร แลคตาซอย Big ห้าร้อยใหม่ฝาเกลียวประโยชน์เต็มกล่องเปิดเลย Pro Education ประกันอนาคตการศึกษาลูกจากธนาคารกสิกรไทย iHealthy คิว เท็น ขวดนี้ตัวจริงมั่นใจสิ่งดีๆมีประโยชน์ สนับสนุนการถ่ายทำนอกสถานที่โดย CyberShot ที เอ็กซ์ ไนน์ นิยามใหม่ของการถ่ายภาพพาโนรามาในช็อตเดียวในรูปแบบ ทรี ดี
คุณผู้ชมครับความตั้งใจหนึ่งของรายการเจาะใจก็คือว่าเรามีความตั้งใจจะนำเรื่องราวที่เป็นกระแสที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนั้นนำเรื่องเหล่านั้นมาเจาะให้ลึกตามแบบสไตล์ของเจาะใจให้ท่านได้รู้ทุกแง่มุมแล้วก็นำเสนอตอนนี้เราจะย้อนไปดูเรื่องราวเหล่านั้นกันครับ
เจาะใจเกาะติดเรื่องในกระแสเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กรณีเปิดปมสวนสันติธรรมจากกรณีที่พระปราโมทปาโมชโชเจ้าสำนักสวนสันติธรรมตกเป็นข้อสงสัยในกรณีเงินและที่ดินบริจาคในการสร้างวัดถูกครอบครองโดยภรรยาก่อนบวชนางอรนุชสันตยากรรวมถึงพฤติกรรมการเทศคุณไสยและการตั้งแชร์นิพพาน
ที่สวนสันติธรรมชี้แจงออกมาบอกว่า มีกรรมการสามคนเซ็นในช่วงนั้นนะครับผลอันที่จริงแล้วปรากฏว่า
ครับ
บุคคลที่ได้ถูกกล่าวอ้างในนั้นเนี่ยเขารู้รับรู้แค่สามบัญชี แต่ในอีกบัญชีบัญชี checking account บัญชีจ่ายเช็คอะไรอีกตั้งเยอะแยะเนี่ยไม่ได้เป็นซึ่งเป็นบัญชี
เขารู้ไม่ครบทุกบัญชี
เขารู้ไม่ครบทุกบัญชีครับหนึ่งหนึ่งข้อนะครับ
อ่า หนึ่งข้อ
ข้อที่สองก็คือว่า มีการข้ามประเด็นนี้ไปว่าเวลาที่จ่ายออกเนี่ยก็คงมีคนทราบหลายคนแต่เวลาที่รับเข้าเนี่ยตรงมีคนนับมีคนอะไรก็จริงแต่ตรงจุดที่นำเข้าฝากเงินเนี่ย
ครับ ไปฝากบัญชีไหน
นะครับ ใช่มันหนึ่งร้อยเนี่ยมันไปไหนเราก็ไม่ทราบอันนี้เป็นข้อที่เรียกว่าเราตั้งข้อสงสัยแต่เราทราบอยู่อย่างเดียวว่าจากการประมาณการ มันควรจะมีอยู่มากกว่านี้
อืม
มาก
นี่คือข้อสงสัยนะครับ
ครับ
ขาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้รับรู้ในเรื่องของว่ามันมีคนรับเงินเข้ามาเขาก็มีอีกทีมหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ
นะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่แสดงว่าเข้าในบัญชีเป็นตัวเลขซึ่ง ซึ่งอาจจะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงผมไม่ทราบนะฮะส่วนตัวเลขออกก็จะไม่มีตัวเลขออกให้ผมดูมันมีแต่เฉพาะว่าจำนวนเงินที่เหลืออยู่
อ๋อบอกบอกบอกจำนวนเงินสามบัญชีนี้ให้รู้เท่านั้น
มีอยู่เท่าไหร่ ใช่ครับ
แต่คุณ
รายละเอียดลึกๆเนี่ยหลายๆอย่างไม่ไม่ทราบฮะ
ครับถ้าประธานกรรมการไม่รู้แล้วใครรู้ครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าจากที่ผมได้ได้รับรู้มาคือจริงๆแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมาท่านก็คงจะได้รับเงินจากญาติโยมเยอะจากการที่ไปแสดงธรรมตามที่ต่างๆ
ครับแล้วแล้วพอจะรู้ไหมครับว่าใครรู้ครับ
ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดคนที่รู้แน่ที่สุดก็น่าจะเป็นทางท่านแม่ชี
มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบัญชี
ครับ
แต่เจ้าตัวบอกว่ารู้แค่สามบัญชี
อันนี้ก็อาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนหรือทางคุณอภิชาติอาจจะจำผิดพลาดไปนะครับ
อันนี้มันจะยังไง แต่ด้วยชื่อเจ้าของบัญชีเนี่ยมีห้าบัญชีเลย
ครับ
บัญชีไหนคือบัญชีที่ใช้จ่ายยังไงฮะแบ่งยังไง
ปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นบัญชีออมทรัพย์บัญชีล่าง
ครับ
นี่นะฮะ
เบอร์สี่นี่นะฮะ
ครับผม
เป็นชื่อสวนสันติธรรมโดยนายสุรพลสายพาณิชย์นายธนา นางสาวกนิษ
ครับ
ฐกนิษฐวิริยา
ครับ อันนี้
รวมเจ็ดบัญชีนี้มียี่สิบเอ็ดล้าน
ครับ
คราวนี้เขาก็บอกว่า มีการรายงานแบบนี้มาแล้ว แต่เขาประเมินว่าขาเข้ามันอาจจะมากกว่านี้ทางฝั่งคุณธนเดชจะมีอะไรเป็นหลักฐานได้ไหมครับว่าขาเข้าเรายังไงมันถึงมียี่สิบเอ็ดล้าน
ปกตินี่นะฮะใน
เขาบอกว่ามันมีถึงห้าสิบหรือมากกว่าครับ
<laughs> เรามีการดำเนินการนะฮะว่ามีผู้บริจาคเท่าไหร่จะมีการทำบัญชีไว้
ครับ
นะฮะ
การถวายปัจจัยบำรุงสวนสันติธรรมเดือนสิงหาคมปีห้าสาม
ครับ ครับ
มีทั้งหมด สามสิบสองรายการ รวมปัจจัยประจำเดือนนั้น ห้าแสน เพราะฉะนั้นอันเดิมยี่สิบเอ็ดล้านค่าใช้จ่ายแสนหนึ่งคงเหลือยี่สิบเอ็ดล้านเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะ คงเหลือในบัญชียี่สิบเอ็ดล้านเงินสด
เงินสดนี้จะเป็นหมุนเวียนภายในวัดใช้ประจำวัน
อ่า ครับแสนแสนเดียว
ครับ
อ่าอันนี้คือหลักฐานอันนี้หลักฐานนี้ได้ได้เคยชี้แจงมาก่อนไหมฮะขารับ
ฉบับนี้เนี่ยเราส่ง ดี เอส ไอ ไปแล้ว
อ๋อส่งให้ ดี เอส ไอ แล้ว
ครับผม
อ่ายืนยันว่าไม่ไม่มีมากขนาดนั้น
ครับ
ด้วยหลักฐานที่มี
ครับ
และบัญชีมีครบแค่นี้เจ็ดบัญชีไม่มีบัญชีอื่น
ครับ
จากการตั้งข้อสังเกตของเจาะใจนำไปสู่การสืบค้นของ ดี เอส ไอ เปิดบัญชีส่วนตัวของนางอรนุชสันตยากรพบทรัพย์สินอีก สี่สิบ ล้านบาทซึ่งในขณะนี้อยู่ในกระบวนการสืบพยานเพิ่มของ ดี เอส ไอ ตามมาด้วยการเปิดใจครั้งแรกของธิตินาถ ณ พัทลุง นักเขียนชื่อดัง ถึงการออกมาต่อสู้ในกรณีดังกล่าว
ข่าวที่ออกมาก็คือจับมาแล่เป็นชิ้นๆเลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะไรต่อมีอะไร การที่คนคนหนึ่งจะต้องมาเจอแบบนี้ค่ะมันใช้เวลาเหมือนกันที่เราต้องเผชิญหน้าว่าอ๋อแล้วคนคนหนึ่งอ่ะเราจะอยู่กับความกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนมาว่าเราหรือตำหนิเรา จนกระทั่งเราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราควรทำหรือเปล่า ซึ่งอ้อยขอบอกเลยนะคะว่าถ้าถ้าเกิดคุณนะคะไม่ได้เลือกทำในสิ่งที่คุณควรทำอะค่ะชีวิตมันจะหมดพลัง มันจะยิ่งแย่กว่าลุกขึ้นมาลงมือทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่ควรทำเรารู้ว่า ชีวิตคนคนหนึ่งอ่ะเสียสละเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยแม้ตายก็เป็นเรื่องเล็ก ถ้าแค่ชีวิตเราถูกคนด่าเพื่อให้คนได้เห็นความจริงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เป็นอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่เลย เราต้องมีความสุขก่อนเราถึงสามารถจัดการให้ทุกอย่างมันคลี่คลายได้ค่ะ
คุณธิตินาที่ไปเรียนเรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ยฮะกลับมาทำอะไรบ้างครับ
เอ่อก็กลับมาทำเรื่องทำเรื่องเข็มทิศจิตใต้สำนึกอะค่ะก็คือเอ่ออย่างทำหลักสูตร
เป็นเป็นหลักสูตรเหรอ
ค่ะจริงๆก็คือสอนให้เขากลับไปดูเหตุการณ์ในอดีตว่าบางครั้งเนี่ยเหตุสิ่งที่เป็นผลในปัจจุบันนะคะเกิดจากในอดีตของเราก็กลับไปเปลี่ยนเอาความเข้าใจเข้าไปใส่ซะสิ่งที่อยากจะบอกคือเวลาที่คนคนหนึ่งเขาทำไม่ดีกับคุณนะคะ คนเรามักจะเอากากบาทมาแปะบนหัวเราแล้วคิดว่าเพราะเราไม่ดีเขาถึงกล้าทำแบบนั้นกับเราจริงๆมันไม่ใช่การที่คนคนหนึ่งทำมันเป็นการบอกคุณค่าของเขาบอกสิ่งที่เขาเป็นล้วนๆเลยว่าเขาเป็นคนอ่อนแอเป็นคนไม่กล้าสู้ความจริงหรือยังไงก็ตามไม่ได้บอกคุณค่าของเราเลยค่ะ
เรื่องเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เจาะใจก่อติดเรื่องราวในกระแสจากการทำงานเจาะค้นหาเรื่องราวอันเป็นสุดยอดบุคคลทำให้เจาะใจได้คำสัมภาษณ์สุดท้ายก่อนเสียชีวิตของจ่าเพียรพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยาถึงเรื่องราวชีวิตอันทรหดของตำรวจอุดมการณ์
ความเก่งกาจในการปะทะการยิงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่เราฝึกซ้อมหรือหรือ
เป็นคนไม่เคยผ่านหลักสูตรอะไรมาเลย
แล้วแล้วเราเก่งได้ไงคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เก่งหรือว่าไม่เก่ง มันยังไงมันมันเป็นพรสวรรค์อยู่มั้ง
ค่ะ
ไม่ได้เก่งคิดว่าไม่เก่งคนที่เก่งคือคนที่ไม่เจ็บเลย เราอาจจะเป็นคนกล้าแต่เราไม่ได้เก่ง
ค่ะ
อ่า คือระหว่างคนเก่งคนกล้าต่างกันนะ
ค่ะ
คนเก่งอยู่ตำรวจแห่งชาติเก่งด็อกเตอร์ปริญญาปริญญาเอก
ค่ะ
คนกล้าก็อยู่บ้านนอก
ค่ะ
นะ
ที่อาหารหลักคือไข่ต้ม และปลาหลังเขียวปลาเค็มนะคะปลาเค็มทอดแล้วก็สมาสมาคือหมายความว่าพริกกับเกลือภาษาอิสลามทางใต้เขาเรียกสมาตำพริกกับเกลือก็ไปกินในป่าถ้าเข้าหลายวันภารกิจหลายวันก็ต้องมี มีข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวไปด้วย
อืม ฮะ
ค่ะอย่างดีก็มีไก่ทอดไปด้วย ก็เตรียมตัวว่าเอ้ยเราเป็นเมียตำรวจเป็นแม่ม่ายได้ตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
งั้นงั้นคุณพิมชดาบอกตัวเองไงฮะฉันพร้อมเป็นแม่ม่ายอย่างนี้เหรอ
ต้องเสี่ยงตลอด ใช่เราเตรียมตัวเป็นแม่ม่ายตลอดเราต้องเข้มแข็งเพื่อลูกที่น้ำตาบางคนจะพูดว่าน้ำตาผู้กำกับมันไม่ใช่ค่ะไม่ใช่น้ำตาผู้กำกับไหลอันนั้นเป็นน้ำออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจผู้กำกับหัวใจนักสู้ ไม่มีน้ำตาไหลผู้ลูกผู้ชายไม่มีน้ำตาออกมา
ท่านผู้ชมครับและในปีหน้านะครับเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมานะครับเจาะใจก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวที่เรามั่นใจเลยครับว่าจะต้องทั้งเจาะลึกและเข้มข้นให้กับท่านผู้ชมอีกอย่างแน่นอนครับถ้าท่านผู้ชมมีความแนวความคิดหรือมีเรื่องราวที่สนใจเป็นพิเศษนะครับสามารถเสนอมาที่รายการเจาะใจเราได้ครับ
ครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นจดหมายโทรศัพท์อีเมลแฟกซ์หรือใดๆก็ตามนะครับถ้าหากเราได้พิจารณาเรื่องราวของท่านมาผลิตรายการก็จะได้รับรางวัลไป
ครับ
สามพัน บาทครับ
เอาละครับมาถึงช็อตที่รอคอยนะครับ
ใครรอ
ของผม
อ๋อคุณรอเหรอ
<laughs> ผมรอคอย
รอรอ
ผมมั่นใจว่าท่านผู้ชมรอคอยแน่นะครับ
อะไร รออะไรครับอะไรครับ
ช็อตที่น้าเน็ก เกตเสพสวัสดิ์ปาลักวงศ์ณอยุธยา อัมพี่ดู
แรงมากอำแรง
ในในรายการ The Moment ครับ
อำแรงมาก
อำจนเรียกว่า คนนี่ช็อกไปตามๆกันเลยอะ
ครับ จะถามอะไรผมไหมครับ
เราไปชมกันก่อนก็ได้
ไม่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 ถามสิในสคริปต์ต้องถาม
เหรอฮะ
ถามว่ามันจริงไหมครับพี่ มันทะเลาะกันจริงไหมครับพี่อย่างนี้เออ
จริงเหรอครับจริงเหรอครับ
ถามสิ ถามสิ
มันจริงเหรอครับ
เออ ไอ้จริงไม่จริงเนี่ยผมไม่สามารถจะตอบได้แต่ผมไม่อยากให้คุณพูดถึงชื่อนายคนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
เน็ก
ชื่อจริง
เกตเสพสวัสดิ์
ผมไม่อยากให้คุณพูดถึงนายเก็บเศษสวะคนนั้น ไปชมมันเลยครับ